นี่คือถนนรัตนพิธานทางไปตลาดสระครก ตลาดสระครกห่างจากที่นี่แค่ประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง แถวนี้ตึกว่างเนี่ยแทบไม่มีสักห้องเลยเป็นทำเลที่ดีมาก ตึกนี้ผู้เช่าเพิ่งออกไปได้ไม่กี่วันเท่านั้นเอง เป็นตึกสภาพใหม่มาก ได้พื้นที่ด้านหน้าระเบียงตนฟุตบาทเนี่ยคือกว้างมากเลยนะ ภายในรีโนเวททาสีใหม่หมด เป็นตึกแถว สองชั้นครึ่ง สภาพสวยกริบ เหมาะเอาไว้ทำคลินิก โถงสูงมีชั้นลอยให้ด้วยต่างหาก เหมาะทำออฟฟิศหรือธุรกิจที่ต้องการหน้าร้านที่โถงสูงๆ ตัวตึกนี่ค่อนข้างยาวเลยนะ ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นโซนที่นั่งพักพนักงาน เอาไว้เป็นโซนครัวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยครับ ตึกตรงนี้ผมว่าค่าเช่าถูกมาก ที่เห็นเนี่ยนะ เจ้าของให้เช่าแค่หมื่นสองเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนต่อ บันไดทางขึ้นชั้นลอยก็จะขึ้นทางด้านนี้นะครับ ทางชั้นลอยเนี่ยเขาก็จะมีห้องด้วยอีกห้องนึง ใครที่ทำออฟฟิศอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่าที่นี่ก็เหมาะดีนะ คือชั้นลอยเนี่ยมันจะถูกกั้นห้องไว้แล้วเรียบร้อย มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก อาจจะทำเป็นห้องออฟฟิศเป็นสำนักงานหรือว่าเป็นออฟฟิศส่วนตัวก็ได้นะครับ งานที่ปรึกษาพวกคลินิกต่างๆเนี่ยผมว่าก็เหมาะด้วยเหมือนกัน ชั้นสามเนี่ยอลังการยิ่งกว่า ด้วยความที่ออกแบบมาเนี่ยดูแล้วไม่น่าไว้สำหรับเพื่ออยู่อาศัยนะครับ แต่ทำไว้เพื่อเป็นธุรกิจที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะจริงๆ ด้านหลังของชั้นบนนะครับ ก็จะมีพื้นที่พอๆกับที่อยู่ชั้นล่างเลย ไม่ได้เล็กเลยนะ เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ คือผมชอบตรงที่ว่าสามารถเข้าอยู่ได้เลย ทำเลดีอย่างนี้นะครับ เจ้าของให้เช่าอ่ะเดือนละ หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง ผมว่าคุ้มค่ามาก เจ้าของธุรกิจคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหาตึกแถวทำเลดีๆ สภาพสวยกริ้งเนี่ยสามารถโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ